สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันต่อนะคะ กับในคอนเทนต์ที่ว่าคนใหม่กับคนเก่า เลือกคนไหนดี เรามาดูกันสิอาจารย์ไม่ได้เลือกให้นะคะอาจารย์จะเปิดไพ่แนะนำให้ว่าคนเก่าเป็นยังไงคนใหม่เป็นยังไงดีกว่าไหม เรามาดูกัน ขอดูสถานการณ์ความรักหรือสถานการณ์ตัวตนของคุณก่อน ว่าตัวตนของคุณเป็นแบบไหน การ random คือการสุ่มค่ะ เป็นการสุ่มคลิปนะคะ ถ้าพลังงานหลักตรงไปต่อ แต่ถ้าไม่ตรง move ค่ะ ไปดูคลิปอื่นโอเคไหมจ๊ะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไร ทั้งนั้นกับชีวิตของคุณมันตรงก็ดีใจด้วย ไม่ตรงก็อย่าด่าอาจารย์เยอะนะ <laughs> มาเรามาดูพลังงานหลักของคุณก่อนค่ะ คุณจะเจออะไรมาบ้างกับชีวิตณตอนนี้คะณตอนนี้อดีตที่ผ่านมาสิ่งที่เพิ่งกำลังจะเกิด สี่ดาบนิ่งนะสินิ่ง บางคนระวังในการเกณฑ์ของการไม่สบายนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อหรือเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแต่โดนกักตัวไม่ไปทำงานไม่ได้ เป็นอุบัติเหตุที่ไม่รุนแรงมาก หรือความเจ็บปวดล้มหมอนนอนเสื่อโอบางคนอาจจะเจออุบัติเหตุแรงๆ หรือในบางคนนะคะอดีตที่ผ่านมา ไม่สบายเข้าโรงพยาบาลมองถึงการผ่าตัดมองถึงอุบัติเหตุเพศภัยที่ยังต้องกักตัวและรักษาตัวต่ออยู่นะจ๊ะถ้าระวังให้ดีนะ The Tower บางคนตกงานด้วยมีเกณฑ์ของการตกงาน มีเกณฑ์ของการ ช่วงนี้ดวงไม่ดีไหมว่าไหมว่าดวงไม่ค่อยดีเลย อารมณ์ประมาณตังก็ไม่ค่อยพอใช้นะจ๊ะมาดูกัน ไพ่ของสี่ดาบเป็นพลังงานหลักของคุณค่ะสี่ดาบคือการเบรกพักการหยุดนิ่งเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจหมดพลังชาร์จแบตหน่อยดีไหมรู้สึกถึงการที่พลังงานของคุณมีแต่เรื่องวุ่นวายมีแต่เรื่องให้กัดกุ้มหัวใจมีแต่ความเครียดที่ถาถมเครียดในเรื่องครอบครัวเครียดในสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเครียดในเรื่องของการทำงานเครียดในเรื่องของความรักมาหมดเลยมันมีมาหมดเลยนะตอนนี้ที่อาจารย์เห็นนะอารมณ์ของการรอคอยความรักก็ไม่ดีนักหรอกอารมณ์ของการเบรกพักหยุดนิ่งรอคอย อะไรรอรักษาแผลกายแผลใจรอให้อะไรมันดีกว่านี้ ช่วงนี้เจออะไรที่ถาถมมากมายทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้นะคะบางคนให้ระวังเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาลมีคดีความนะคะแต่ถ้าคุณมีคดีความก็ไม่ต้องกลัวก็อาจจะชนะก็ได้นะคะหรือว่าการไปเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญาเอกสารราชการอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการเงิน เข้าซ้ายออกขวามีเข้ามานะคะแต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะมากๆค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายรักษาตัวก็ได้ค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายรักษาซ่อมบำรุงสิ่งของที่เสียหายในบ้านเช่นตู้เย็นพัง โทรศัพท์พังต้องซื้อใหม่คือต้องจ่ายอ่ะ มอเตอร์ไซค์พังรถพังต้องซ่อมอะไรอย่างเงี้ย คือมีแต่เรื่องเสียเงินเขาเรียกว่ามีแต่เรื่องเสียเงินเข้าซ้ายออกขวาหมุนเงินเป็นมือระวิงเลยทีเดียวนะจ๊ะ คิดมาก ช่วงนี้ คิดหนักคิดเยอะ คิดหาทางออก คิดว่าจะทำยังไงดี ความคิดยังความเครียดมาให้คุณมากมายเครียดสับสนอลหม่านในใจไม่รู้จะเดินเส้นทางไหนดี ระวังในบางคนถ้ายังไม่ตกงานมีเกณฑ์ของการตกงานแบบกระทันหันหรือไม่ทันตั้งตัวหรืออุบัติเหตุรถเฉี่ยวรถชนภัยอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบเราไม่คาดคิดอะเป็นอุบัติเหตุจริงๆภัยจากธรรมชาติก็ได้ระวังให้ดีนะจ๊ะและการตกงานด้วยอาจจะกำลังงานเราหรืองานเราอะกำลังไปได้ดี งานเรานะกำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดีอยู่ๆหยุดชะงักกึก อ้าวเกิดอะไรขึ้นทำไมลูกค้าหายไปไหนหมดทำไมเขาเคยสั่งมาเยอะแยะเลยทำไมไม่สั่งแล้ววะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย น่าจะแบบลักษณะของคนที่ผีซ้ำร่ำพลอยอ่ะคือเวลาเราเกิดเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะมีแต่เรื่องรุมเร้าให้เราต้องปวดหัวให้เราต้องเครียดให้เราต้องคิดมากช่วงนี้อยู่นิ่งๆสักหน่อยก่อนนะคะคนที่จะสามารถดูแลคุณได้ดีคือครอบครัวค่ะคนในครอบครัวอ้อมกอดที่สำคัญที่สุดพ่อแม่พี่น้องคนในครอบครัวลูกเต้าบุตรบริวารได้หมดแต่คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะหรือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแบกรับเกี่ยวกับครอบครัวของคุณคุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็ต้องจ่ายเงินไปกับสิ่งที่เป็นความสุขของครอบครัวหรือการอยู่ได้ของสภาวะครอบครัวใช้เงินไปกับครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวเรามีความสุขอะไรเงี้ยพากันไปกินข้าวทานอาหารบ้างหรือต้องซื้อกับข้าวมาทำอะไรอร่อยๆกินได้อยู่กับพี่น้องมีความสุขแต่มันก็หมดตังค์ตังค์มันหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่จ่ายคือเราไม่ใช่คนอื่นอะไรอย่างนี้นะจ๊ะแต่ครอบครัวก็ทำให้คุณคิดเยอะเนาะคิดมากเนาะเกิดความกังวลใจอ่ะครอบครัวคุณบางคนนะก็เกิดหรือคุณอาจจะเครียดเพราะคนในครอบครัวก็เป็นได้เหมือนกันนะ ครอบครัวเราพี่น้องเอาเรื่องแต่ละเรื่องเรื่องปวดหัวมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ละคนทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ทำไมหลายๆเรื่องมันดับดังเข้ามาอย่างนั้น ในด้านของความรักเหรอในด้านความรักใบบางคนเพิ่งจบกับความรักความสัมพันธ์มาค่ะจบเจ็บไหมเจ็บ เพราะเรารู้ว่าเราอยู่ในความรักความสัมพันธ์นั้นไม่ได้ความเป็นธรรมเลยหรือว่าต่อให้เราจะทำอะไรแค่ไหนต่อให้เราจะทุ่มเทรักเขามากคิดถึงเขามากเหลือเกินแต่เขาไม่เคยคิดถึงเราเลยเขาไม่เคยรักเราเลยทำไมเขาทำให้เราเสียใจทำไมเขาไม่เคยแคร์เราเลย อารมณ์ประมาณแล้วยังรอคอยอะไรอยู่นอก ขอไพ่ของสี่ดาบหน่อยขอขยายสี่ดาบนะ คิดถึงคนรักเก่าหรอคะ คนเก่าวนเวียนกลับมาไหมหรืออยู่ๆก็นึกถึง ถ้าเรามีคนเก่าอยู่ตรงนี้คนเก่าคอย support คอยให้กำลังใจหรือเปล่าหรือว่าคนเก่าๆทักทายกลับมาคะอยู่ๆก็นึกถึงเรื่องราวเก่าๆเมื่อในอดีตรักเก่าเขาไปมีคนอื่นแล้วหรือเปล่า ไพ่ของความรักคิดถึงคนเก่าแต่บอกใครไม่ได้ <laughs> คิดถึงคนเก่าแต่บอกใครไม่ได้คิดถึงคนเก่าเรื่อเกินคนเก่าก็ดีกับเราเหมือนกันนะยังไงถ้าเขาอยู่นะตรงนี้เขายังดูแล support หรือให้กำลังใจเราได้เรายังมีคนพึ่งพิงใจนะคะ บางทีบางคนก็ไม่ต้องการเงินเนาะต้องการแค่คนปรึกษาคนที่คอยให้กำลังใจคนที่คอยพึ่งพิงใจได้พยายามที่เราเคว้งคว้างอารมณ์นี้ นะจ๊ะ คิดถึง คิดถึงมากแค่ไหนก็ มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วแม่คนเก่าๆเนี่ย มันเหมือนว่า เขาไม่ได้อยู่ตรงพื้นที่ที่ควรอยู่แล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว จริงๆคุณยังเก็บกอดอยากได้ความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะแต่คุณก็พยายามจะควบคุมอารมณ์ ความรู้สึกพยายามนิ่งทั้งที่ตัวเองในใจของตัวเองในหัวของตัวเองมันตีกันร้าวรานไปหมดมันตีกันจนทำให้เราเครียดไปหมดเราไม่รู้จะหาทางออกยังไงเราไม่รู้จะเดินไปทางไหนสับสนอลหม่านในตัวเองไปหมดเลย มันเหมือนกับบางทีคุณก็อยู่ในความฝันความมโนความคิดของคุณมากเกินไป ความรักครั้งนี้เป็นแค่ได้ความฝันไหม มันเป็นความจริงไม่ได้แล้วไหมไอ้ความรักของคนเก่าๆเนี่ยเหมือนกับเราก็ยังเฝ้าฝันถึงเขาเราก็ยังแอบคิดว่าถ้าเขากลับมาง้อเราเราจะทำยังไงทั้งที่เรื่องจริงมันไม่มีการกระทำใดๆเกิดขึ้นเลย อารมณ์นี้หรือเปล่า เบื่อเนาะช่วงนี้เซ็งเป็ดมากอะนั่งเบื่อนายไม่อยากรับรู้ไม่อยากฟังเรื่องราวของใครมันนอยมันเซ็งมันถาถมเข้ามาเยอะฉันจะเลือกเดินทางไหนดีฉันจะทำยังไงดีฉันจะไปทางไหนดี อยากหลุดพ้น บางคนมีเกณฑ์ของการเดินทางบางคนมีเกณฑ์ของการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองพยายามแล้วนะแต่มันก็ทำใจไม่ได้สักทีพยายามลุกขึ้นมาเพื่อเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณต้องเป็น พยายามเข้มแข็งพยายามต่อสู้เรารู้ว่ามันวันหนึ่งที่เราไม่มีเขาเราต้องอยู่ได้แต่ก็ยังเสียใจอยู่ตรงนี้อยู่เลยเสียใจเสียดาย เสียความรู้สึก หวงแหน เศร้าใจ เครียดใจ อารมณ์ประดังมาหมดเลยอ่ะ ไปดูต่อ ไปที่คนของคุณค่ะ คนที่คุณรัก ไปดูชีวิตเขากัน คนที่คุณรักไปดูชีวิตเขากัน ชีวิตเขาเป็นไง เอาคนที่คุณรักนะ ถ้าคุณมีคนเก่ารักคนใหม่ มันจะต้องมีใครสักคนที่คุณรักก่อนหน้านี้ อาจจะเป็นยังรักคนเก่ายังไม่อยากเริ่มกับคนใหม่ หรือว่าคนใหม่ดูดีก็อยากเริ่ม ดูก่อนว่าความรู้สึกคนเก่าๆของคุณเป็นยังไงค่ะ ชีวิตเขาเป็นไง Page of Cup เด็กถือถ้วย Six of Pentacles 7ถ้วย รอคอย Two of Wands Page of Swords Nine of Swords คนเก่าของคุณเหรอ เขามีตัวเลือกเยอะ เขามีทางเลือกเยอะ เขามีช้อยเยอะ เขารออะไรอยู่ไม่รู้ ใช่ เขารอการทักทาย เขารอการทักทาย เขาได้รับข่าวสารคุณน่ะ แต่บางคนอยู่ไกลกันแล้วนะ บางคนอาจจะแบบเลิกกันไปแล้ว แต่ยังอยากเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อยากรับข่าวสาร อยากให้คุณง้อ มีความแตกต่างในด้านของอารมณ์ความรู้สึกความคิดค่ะ เขาเป็นคนดื้อรั้นนะคนเนี้ย ถามว่ายังมีความรักอยู่ไหม Page of Cup เนี่ย เป็นความรักที่เล็กน้อยละ เหลือน้อยมาก เขาเป็นคนเครียดง่ายๆนะ คิดมาก เครียด นอนไม่หลับจิตตก แต่ว่าไม่ค่อยจะพูดอะไรออกมา โอ้ เขามีคนเยอะแยะเลยนี่ Knight of Cup 9ถ้วยทีเดียว รักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะ ในกรณีของใครสักคนมีความสัมพันธ์ซ้อนอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาอาจจะไปกับคนใหม่แล้ว หรือเขาก็ค่อนมันหน้ามันตา มันหน้ามันใจเขาว่าเขามีคนให้เลือกเยอะ และเขามีตัวเลือกเยอะด้วยแหละ อารมณ์นี้ ตามที่เขามั่นเลยจ้ะ อ่ะ ไป คนเก่ากับคนใหม่ เลือกคนไหนดี อ่ะ ไหนดูสภาวะของคนเก่าก่อน เลือกคนเก่าดีไหม เลือกคนเก่าดีไหม ถ้าเรากลับไปเลือกคนเก่ากลับเริ่มต้นกับคนเก่าดีไหม ดีไหม The Hermit ค่ะ ดีไหม10 ดาบ ว้าว The Devil ว้าว The Magician ว้าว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 ไพ่อะไรวะเนี่ย Six of Cup อ่ะ เลือกคนใหม่ดีไหม เลือกคนใหม่ดีไหม เดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ฟัง เลือกคนใหม่ดีไหมคะ The World Ace of Wands เลือกคนใหม่ดีไหม คนใหม่น่าเลือกไหม Page of Swords เลือกคนใหม่ดีไหมก็ดีนะ แต่ The Chariot แต่ อ่ะโอเค คนเก่ากับคนใหม่เลือกคนไหนดี ถ้ามองถึงสภาวะคนเก่านะอาจารย์พูดเลยนะว่า คุณเจอกับคนฉลาดเจอกับคนมีเหลี่ยมเจอกับคนที่มีตัวเลือกเยอะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนมีความสัมพันธ์ซ้อนในขณะที่เขามีคุณเขาอาจจะมีคนอื่นเขามีบุคคลที่3เข้ามาเขามีรักซ้อนและคนคนนี้เป็นคนฉลาดล้ำลึกมีเหลี่ยมในความสัมพันธ์อยู่กันก็ไม่ได้มีความสุขทำกันเจ็บอยู่บ่อยๆทำกันทุกข์อยู่บ่อยๆทำกันเครียดอยู่บ่อยๆแต่ว่าก็ยังคิดถึงกันเป็นภาระผูกพันที่บางคนเป็นครอบครัวกันมาก่อนแต่คนของเราแอบไปมีคนอื่นไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะคนของเราแอบไปมีคนอื่นแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณเขาอยากมีคุณไว้ด้วยและก็อยากมีคนใหม่ไว้ด้วยเก็บเธอไว้ทั้งสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าเลือกคนเก่าดีไหม เจ็บอะ10 ดาบ กรรมเก่า ถามว่าเลือกดีไหมจริงๆมันเลือกมันไม่ดีหรอก คนเก่าเนี่ยคือคุณเคยทุกข์ยังไงก็ทุกข์อยู่งั้นแหละ คุณเจ็บยังไงก็คงจะเจ็บอยู่งั้นเพราะเขาจะถามว่าถ้าเขาแอบไปมีคนอื่นไปนอกใจคุณเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวตนของเขากลับมารักกันแล้วมาปรับเปลี่ยนตัวตนของเขาไหมไม่ทำ คนคนนี้ชอบเรื่องเซ็กส์18 บวกยึดติดเป็นคนมีความคิดเป็นคนฉลาดคำพูดดีมีแต่คำพูดที่เลื่อนลอยการกระทำไม่ปรากฏให้เห็น คุณรู้นิสัยนี่ถ้าคุณอยู่กับคนเก่าจริงๆคนเก่าหนังสือเล่มเดิมคุณควรรู้ว่าอยู่ในสภาวะเดิมๆเขาพูดอะไรกับคุณเขาทำอะไรกับคุณแล้วมันเป็นจริงอย่างที่เขาทำไหมคุณรู้ดีที่สุดแต่คุณรักเขา สามคนสองคนสองคนเนี้ยกับคนที่สามเนี่ยยังขาดกันไม่ได้ ถามว่าเลือกคนใหม่ไหม คนใหม่ดีนะแต่ คนใหม่ดีนะ ถามเปล่าว่าเขาจะเลือกคุณไหม เพราะอะไรรู้ไหมคนใหม่เนี่ยเขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณที่ไม่ลืมคนเก่าค่ะ เขารับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณที่คุณยังเห็นเขาเป็นตัวเลือกอยู่ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเลือกคนใหม่คนเก่ายังไม่ออกจากใจคนใหม่จะเข้ามาได้ยังไง นั่น ปัญหาหลักคือตรงนี้ คุณไม่คิดจะลืมคนเก่าคุณไม่คิดจะเลิกกับคนเก่าคุณยังเลิกกับเขาไม่ได้หรือคุณยังจดจำเขาไว้ทุกอิริยาบถของการกระทำของการอยู่ร่วมกันของความเจ็บช้ำทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักทั้งอยากจบทั้งรักทั้งอยากมีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเลือกคนใหม่คุณจะต้องเคลียร์พลังงานเดิมออกก่อน ถ้าคุณเคลียร์พลังงานเดิมๆลืมเขาให้ได้ เปิดใจกับคนใหม่ให้แท้จริงไม่ใช่คุณน่ะยังไม่เลิกกับคนเก่าแต่คุณกำลังไปดึง ปัญหาใหม่เข้ามาคนใหม่มาจีบเราอยากให้คนมาจีบเราเพื่อเราจะได้ดึงใจจากคนเก่าออกไปซึ่งมันไม่มีมันไม่จริงคุณไม่สามารถดึงใจจาก คือใจของคนเราอ่ะมันรักใครไปแล้วอ่ะต่อให้คนใหม่มาจีบอ่ะมันก็ไม่เห็นคนใหม่ดีหรอกนะเพราะใจของคุณอยู่ตรงนั้น เพราะใจของคุณอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์พลังงานเคลียร์แบบคลีนเลยนะเราไม่คิดถึงเขาอีกแล้วเราไม่เจ็บเพราะเขาอีกแล้วเราไม่รักเขาอีกแล้วและคนใหม่เนี่ยมาดึงใจจาก คนเก่าไปคนใหม่เนี่ยมันดึงไม่ได้ต่อให้คุณหนีจุดล่าฟ้าเขียวต่อให้ใครสิบสิบคนมาดึงใจคุณมันก็ดึงไม่ได้ค่ะ หนีอะไรก็หนีพ้นในชีวิตเนี้ยหนีใจตัวเองไม่พ้นหรอก หนีใจตัวเองไม่ได้หรอกหนีความคิดในใจไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้น คนใหม่ดีนะ แต่คุณต้องเปิดใจเปิดโอกาสไพ่ของใหม่เป็น The Hierophant เลยนะ เขาไพ่พระสังฆราชเลยนะ ไพ่ของคนใหม่เป็นไพ่ของคนที่แบบมาตามถูกต้องตามคำนองของธรรมไม่ใช่คุณยังอยู่กับคนเก่าแต่จะมาฟันคนใหม่ก็ไม่ได้นะ และคนใหม่รู้เขาก็ไม่ฟันคุณแน่เพราะว่าคุณคาอยู่กับคนเก่าน่ะ <laughs> แล้วเขาก็ไม่ได้สวมแบบมันที่ชัดเจนน่ะเขาก็จะเอาคุณเหรอถ้าเขารู้เขาคงไม่อยู่เอาอย่างเงี้ยถ้าเขารู้เขาก็คงไม่อยู่ถ้าเขารู้ว่าคุณปันใจถ้าเขารู้ว่าคุณไม่ลืมคนเก่าไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอกค่ะ เขาอาจจะไม่ทนมากพอที่จะอยู่รอคุณ เพราะเขารู้ทั้งรู้ว่าคุณอยู่กับคนเก่า คุณรักคนเก่าแต่มามีฉันเพื่อเห็นฉันเป็นอะไรเป็นตัวเลือกเป็นช้อยเหรอไม่ให้สถานะฉันด้วยขอเวลาก่อนเพื่อให้ลืมคนเก่าที่แท้จริง คุณคิดจะลืมจริงๆเหรอคิดจะลืมได้เหรอ การลืมใครบางคนต้องไม่คาราคาซังค่ะ การที่คุณจะเลิกกับใครต้องไม่คาราคาซังต้องเลิกแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกใจไม่รับไม่รู้ไม่ต้องอยู่ในวังวนไม่ต้องอยู่บนอะไรกันอีกต่อไปไม่จำเป็นต้องมองหน้ากันไม่ต้องบอกว่าเลิกกันแล้วเป็นกัลยาณมิตรมันเป็นไม่ได้หรอกกัลยาณมิตรอะ คนใหม่ก็คงไม่พอใจคนเก่าคนเก่าก็คงไม่พอใจคนใหม่เหมือนกัน นะจ๊ะถ้าคุณคิดจะ เดินไปข้างหน้า ต้องเคลียร์ อย่าคาราคาซัง มันก็จะอยู่ในพะวงของคุณกับเขาคนเก่าคนกับคนเก่าคนเก่าไปมีคนอื่น แล้วคุณมามีคนอื่นและ พอคุณมีคนอื่นเข้ามามันก็จะเป็นรักซ้อนรักรักซ้อนรักกลายเป็นปวดหัวไปอีกเผื่อคุณไปกับคนใหม่แล้วคุณบอกไม่ชอบนิสัยใจคอเลยไม่รอเลยไม่ใช่สเปคเลยแล้วเขารักคุณแล้วคุณทิ้งเขาอะปัญหามันเกิดไหมมันก็ต้องเกิดอยู่ดี เพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าอาจารย์มองเห็นในไพ่ไปกับคนใหม่ดีค่ะไปกับคนใหม่หนังสือเล่มเก่าไม่ต้องไปอ่านแล้วค่ะจะไปเอาคนเดิมถ้ารักกันจริงถ้ามันดีจริงก็คงไม่ทิ้งกันไปถ้ามันดีจริงมันก็คงไม่โกหกหลอกลวงมันก็คงไม่แทงข้างหลังถ้าดีจริงคนไม่เลิกกัน เพราะฉะนั้นคนใหม่ใจอีหนู บางครั้งบางคนนะคะเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบัน เอาอดีตคืออดีตที่ผ่านมาแล้วเอามานั่งคิดถึงยังรักยังผูกพันไม่นึกถึงคนใหม่ละคนใหม่จะเป็นไงเขาจะรับได้ไหมถ้าใจคุณยังมีคนเก่าคุณชอบถึงคนคุณชอบคุณมีแฟนคุณยังพูดถึงคนเก่าอยู่สม่ำเสมอหรือต่อให้เขาไม่รู้ เขามีจิตวิญญาณที่สัมผัสได้ คนเรานะคะต่อให้เรารักคนเราเวลารักใครสักคนน่ะบางทีนะมันมีเซนส์ มันมีความไม่เต็มที่มันมีความไม่เต็มใจมีความไม่แคร์ต่อให้คุณจะเสแสร้งว่าคุณแคร์แต่คนใหม่มันรู้ได้ว่า เอ๊ะเหมือนแบบว่าบางคนเซนส์ดีด้วยนะแบบ เอ๊ะเขาเหมือนกักกักป่ะเหมือนไม่รักเราจริงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีปัญหาคนเก่าก็ไม่ได้คนใหม่ก็คนเก่าคนใหม่ก็ไม่ได้คนเก่าก็ทุกข์ เลือกคนใหม่ค่ะ ไพ่ใบนี้บอกให้เลือกคนใหม่ทิ้งอดีต the world ไม่ต้องย้อนกลับไปอยู่กับอดีตอีกแล้วชีวิตมีแต่เดินหน้าไม่ถอยหลังค่ะอย่ากลับไปออกมาแล้วเดินออกมาไกลอย่ากลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปข้างหน้าค่ะให้มีความมุ่งมั่นไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องอยู่ในการของกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเดินออกมาเลยไปเลยอย่ากลับไปอีก โอเคไหม <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนที่คุณดิวด้วยใช่ป่ะคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีกัน ราศีกันธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมังกร น้ำกรกฎมีนพฤศจิกก็ได้นะพฤษภได้ ไฟเมษสิงห์ธนูได้เหมือนกันนะจ๊ะคนที่คุณดิวด้วยหรือใครใครก็ได้ที่ไม่ได้เอ่ยมาณที่นี้ดูให้เป็น guideline สำหรับชีวิตก็พอนะคะอย่าอินอย่าด่าอาจารย์เยอะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ